พุธกลางวันดวงชะตาของท่านวันนี้ ข้อดีของพุธกลางวันวันนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ จะมีคนเข้ามา support ดวงนารีอุปถัมภ์ยิ่งถ้าใครนะคะได้ดีลงานหรือร่วมงานกับเพศหญิงนะ คุณจะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี หรือว่าการงานของคุณจะราบรื่นค่ะ ใครรองานจะได้งานนะ ใครรอเก้าอี้ใหม่ก็จะได้เก้าอี้ใหม่จ้ะ สมความปรารถนา แต่ข้อเสียของคนพุธกลางวันช่วงนี้ ชอบโหยหาอดีตคิดถึงอดีตนะคะในเรื่องของการเงินก็อาจจะคิดถึงการเงินที่เขาหยิบยืมไปหรือเงินที่คุณทำงานไปแล้วยังไม่ได้ ในเรื่องของความรักก็คิดถึงคนทางไกลคิดถึงคนเก่านะเออเป็นอย่างนั้นนะคะ นี่คือข้อเสีย แต่ข้อดีก็คือนะคะ เป็นคนที่มีสติปัญญาดี ปลีกวิเวกใฝ่ดีใฝ่ปฏิบัติธรรมอยากจำศีลนะคะ แล้วก็เป็นคนที่หนักแน่น เป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่วันนี้จิตใจดีเป็นผู้ให้นะ เป็นผู้นำที่ดี ถ้าใครได้เจ้านายคนวันพุธกลางวันเป็นเจ้านายนะ ช่วงนี้คุณก็จะได้รับการสนับสนุนเช่นกันนะ โอเคนะ ไปต่อในเรื่องของโชคลาภมีโชคมีลาภค่ะ ผู้หญิงให้โชคค่ะ ผู้หญิงสวยนะ ให้โชค เก้า สอง หนึ่ง แล้วก็สาม สีเสริมดวงนะคะ สีเขียว สีขาว สีชมพู หรือสีเทา สุขภาพสายตามีปัญหาช่องท้อง ระบบลำไส้ภายในของเอ่อใดๆนะคะ หรือแม้กระทั่งระบบสืบพันธุ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมดลูกหรือต่อมลูกหมากก็แล้วแต่หัวเข่าด้วยนะคะเอ่อต้องรักษาแบบระยะยาวนะสำหรับในเรื่องของความรักก็ดีค่ะนะบางคู่นี่คบหาดูใจกันมานานเนี่ยต้องพูดถึงการแต่งงานการมั่นการหมาย ถ้าใครแต่งงานแล้วก็มีโอกาสมีครอบครัวที่สมบูรณ์ก็คือภรรยาของคุณหรือคู่ของคุณอาจจะตั้งครรภ์นะถือว่าความรักดีวันนี้ การเงินมีคนช่วยเหลือมีคนอุปถัมภ์การงานเจริญรุ่งเรืองนะทั้งงานประจำและไม่ประจำนะคะหรือเจ้าของกิจการก็ตามนะคะ ถือว่าการงานของคนพุธกลางวันเนี่ยดีขึ้นมั่นคงค่ะทำงานอย่างมีความสุขทำงานอย่างเต็มไปด้วยความมั่นใจนะถือว่าดวงนารีอุปถัมภ์นะ ใครร่วมงานกับเพศหญิงวันนี้จะราบรื่นนะคะทำบุญกับแม่เราซะหน่อยนะคะทำบุญกับแม่นะคะ ผู้มีพระคุณนะคะ เติมน้ำมันตะเกียงจ้ะหรือไหว้เทพเทวดา อุทิศบุญให้เทวดาประจำตัว อุทิศบุญให้ครูบาอาจารย์ หรือเจ้าที่เจ้าทางจะดีมากค่ะ พุธกลางวันขอให้เป็นวันที่ดีของคุณนะคะ วันนี้ไพ่แบบมีความอุดมสมบูรณ์ ไม่รู้ว่าน้ำหนักตัวขึ้นหรือเปล่านะอ่ะโชคดีนะจ๊ะ